มัน KK Channel ตัวจริงหรือไม่ อยู่ไหนวะ ไหนอะนั่น KK ตัวจริงใช่หรือไม่ เดี๋ยวเราจะถามเขานะว่าเขาใช่ KK ตัวจริงหรือเปล่าไอ้แม่งไอ้หอย ตาย ไหน โอ้ ขนาด KK เนี่ย ว้า โอเคครับ ส่งไปครับ แล้วถามเขาว่า เอ้ย มึงอะไรเนี่ย มึงนี่เสือก โอ้ย เยียบ KK มึงไอ้ไก่ ไอ้ไก่เอ้ย มึงหยุดเลย
ไม่มีว่าใครทำกันได้
โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไอ้ไก่หยุด
เหตุผลที่อยู่ฉันจะไม่
ฮะ
ปลายทางที่สมควร
เฮ้ย โอเค ถ้าเกิดมึงอยากตบไก่งูแล้วก็ มึงก็ต้องข้ามมานะ แต่มึงจะข้ามมายังไง กูยืนรอ ไอ้เหี้ย KK Channel ออกมาแล้ว ไอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไก่เอ้ย มึงไอ้ไก่ มาดิ โอ้ เดี๋ยว ไอ้ไก่ โอ้โห รัวๆ ครับ เกรียน สายเกรียน อะไรของมึง อะไร อะไรอะ ยกเลิกดิ กูบอกว่ายกเลิกไอ้สัส อะ มึงไอ้ไก่ มาดิ โอเค เราอยู่ในเซิร์ฟ PVP ที่เหี้ยที่สุดในโลก โอ้ นั้นเป็นคนที่ อันนั้นทีมผมครับ กูตายเลย อันนั้นทีมผมครับ คนที่อยู่ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาเขาก่อนครับ ทีมเดียวกันครับ เราต้องอยู่ด้วยกันนะครับ โอ้ โอ้ อ้าว เฮ้ย เพื่อน ตบหัว มึงตบกูเหรอ อื้อหือ เอ้ย เอ้ย ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ